ขอต้อนรับท่านสู่รายการ Lady and Family ซึ่งเป็น ในส่วนของ Zonta Academy by Zonta กรุงเทพ 6 นะคะ ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงของ ปรากฏการณ์ที่สำคัญของประเทศไทย นั่นก็คือการให้ความสำคัญกับเรื่องหนึ่งนะคะที่เกิดขึ้น แล้วก็เป็นเรื่องที่ประเทศไทยให้ความสำคัญอย่างมาก นั่นก็คือในเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นเดือนที่สำคัญที่ประเทศไทย เห็นว่าเรื่องของการยุติความรุนแรงต่อเด็กและสตรีเป็นเรื่องที่สำคัญมาก จึงให้เดือนพฤศจิกายนนี้เป็นเดือนแห่งการยุติความรุนแรงในเด็กและสตรีนะคะ ซึ่ง ปกติเนี่ยในวันที่ 25 พฤศจิกายนของทุกปี จะเป็นวันขจัดความรุนแรงต่อสตรีสากล ซึ่งในครั้งนี้ประเทศไทยก็จะมีการสร้างความสำคัญกับเรื่องนี้ แล้วก็เป็นเรื่องที่พวกเราจะต้องตระหนัก เพราะว่าในสากลเนี่ยเขาก็ให้ความสำคัญแล้วก็มีข้อตกลงร่วมกันของประเทศต่างๆ ทั่วโลกนะคะ ว่าต่อไปนี้เด็กและสตรีจะต้องมีความปลอดภัย และจะต้องไม่ได้รับความรุนแรงจากการกระทำที่ไม่บังควรนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ในช่วงนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒิอย่างมากก็คือคุณสุเพ็ญศรีพึ่งเข้าสูง ซึ่งเป็นผู้อำนวยการมูลนิธิส่งเสริมความเสมอภาคทางสังคม มาอยู่กับเราในช่วงนี้ ท่านเป็นผู้ที่มีความ รู้ความสามารถและประสบการณ์ในเรื่อง ความเสมอภาคระหว่างเพศเป็นเวลายาวนานนะคะ ต้องขอขอบคุณที่วันนี้ให้เกียรติทางสโมสรซอนต้ากรุงเทพ 6 นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เรียนก็คงจะต้องให้คุณสุเพ็ญศรีช่วย เล่าให้ฟังว่าทำไมเรื่องของการยุติความรุนแรงในเด็กและสตรีกลายเป็นประเด็นสำคัญที่นานาสากลต้องให้ ความสำคัญแล้วก็กำหนดขึ้นมาถึงขนาดที่มีวันประจำของเรื่องนี้ให้ทุกคนให้ความสำคัญ แล้วก็มีปฏิญญาสากลออกมาด้วยอะค่ะ
ต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่า สิ่งที่ต้องทำให้ UN เนี่ยกำหนดให้มีปฏิญญาสากลว่าด้วยการขจัดความรุนแรงต่อผู้หญิงเนี่ยก็เป็นเพราะว่าการที่ผู้หญิงถูกทำร้ายผู้หญิงถูกฆ่าตายในการต่อสู้เวลาที่ มี ผู้หญิงไม่ได้รับความเป็นธรรมไม่ว่าจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมออกมาต่อสู้เรียกร้องสิทธิ์เนี่ยนะคะส่งผลให้ผู้หญิงเหล่านั้นเนี่ย ถูก ทำร้ายจากฝ่ายที่เป็นฝ่ายทั้งภาครัฐแล้วก็คนที่ไม่ เข้าใจหรือว่ากีดกันเรื่องสิทธิเสรีภาพของผู้หญิงนะคะ เมื่อ มีการทำให้ผู้หญิงเนี่ยต้อง ถูกจำกัดสิทธิ์ถูกกีดกัน แล้วก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมรวมทั้งมีการกระทำความรุนแรงในรูปแบบต่างๆทั้งกายจิตใจเพศเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็ก่อให้เกิดว่า มันจะต้องมีการเรียกร้องนะคะสิ่งที่สำคัญก็คือว่า ในปี 1993 เนี่ยนะคะ UN ก็มีปฏิญญาเรียกว่าปฏิญญาสากลว่าด้วยการขจัดความรุนแรงต่อผู้หญิงนะคะ1 ธันวาคมปี 1993 ในส่วนของประเทศไทยนะคะก็ซึ่งก็เป็นสมาชิกขององค์การสหประชาชาติด้วยนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของประเทศไทยเนี่ยก็จะเห็นเหมือนกับสังคมโลกที่ว่าผู้หญิงถูกกีดกันไม่มีสิทธิ์ หรือว่าถูกเลือกปฏิบัติต่างๆนานา
ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นใช่ไหมคะ
คือไม่จำเป็นที่ต้อง UN ประกาศแล้วค่ะในส่วนของประเทศไทยเนี่ยเราจะเห็นว่าผู้หญิงที่อยู่ในบ้าน
ค่ะ
ถูกฆ่าตายจากคนที่เป็นคู่รักหรือว่าบุคคลในครอบครัวนะคะหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
กรณีที่ออกมาต่อสู้เรียกร้องตั้งแต่เราพูดในช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาเนี่ยมีกระบวนการต่อสู้ทางการเมืองด้วยเนี่ยคงต้องพูดว่าผู้หญิงเนี่ย เราเสียชีวิตของผู้หญิงไปหลายๆคนนะคะในประเทศไทยเนี่ยนะคะในส่วนของการที่สหประชาชาติประกาศเนี่ยนะคะ
ค่ะ
องค์กรผู้หญิงในประเทศไทยเครือข่ายผู้หญิงเครือข่ายด้านเด็กนักวิชาการเนี่ยนะคะก็ลุกออกมาต่อสู้เรียกร้องเหมือนกัน
ค่ะ
นะคะ ปฏิญญาสากลเนี่ยกำหนด 1993 ใช่ไหมปี 2540 เนี่ยเรามีรัฐธรรมนูญนะคะเรื่องในรัฐธรรมนูญก็กำหนดไว้เรื่องบุคคลมีความเสมอภาคนะคะผู้หญิงผู้ชายมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์แล้วก็เรื่องความแรงในครอบครัวแล้วก็การเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ค่ะ ซึ่งตรงนี้ความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยมันปรากฏในรัฐธรรมนูญ
ตั้งแต่ปี 40 เนี่ยเขียนไว้ชัดนะคะ
ถือว่าเป็นครั้งแรกที่
ใช่ค่ะ
ประเทศไทยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วทีนี้ในส่วนของรัฐธรรมนูญ 40 เนี่ยก็พูดถึงเรื่อง 40 วงเล็บ 6 เนี่ยผู้หญิงที่ถูกกระทำทางเพศเด็กหรือผู้หญิงเนี่ยต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมต้องเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมแต่ว่าในส่วนของประเทศไทยเนี่ยนะคะผู้หญิงต้องไปทำงานนอกบ้านผู้หญิงต้องไปอยู่ในสังคมในร้านค้าในที่สาธารณะเนี่ยก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจะเห็นว่าข่าวที่เกิดขึ้นในแต่ละปีเนี่ยนะคะโดยเฉพาะช่วงที่มีการรณรงค์เนี่ยเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะมีข่าวความรุนแรงในทางเพศความรุนแรงในครอบครัวนะคะองค์กรผู้หญิงก็เคลื่อนไหวนะคะซึ่งก็จะเป็นอันนี้ต้องขอย้อนไปว่าก่อนรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
40 เนี่ยนะคะปี 2538 มีการประชุมสตรีโลกที่
ค่ะ
ปักกิ่ง พี่น้องคนไทยผู้หญิงแล้วก็องค์กร ภายในเอกชนเนี่ยเราก็ไปร่วมประชุมที่เวทีปักกิ่งนะคะ ในสมัยนั้นเนี่ย เขาเรียกว่าธีมของการรณรงค์ก็คือสตรีเสมอภาคสร้างสรรค์พัฒนานะคะก็มีการเป็นเหมือนกับปฏิญญาปักกิ่งนะคะก็พูดถึงอุปสรรคที่สำคัญที่ทำให้ไม่เกิดความเสมอภาคก็คือความรุนแรงที่เกิดขึ้นต่อผู้หญิงนะคะประเทศทั่วโลก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เหมือนจะให้รับพันธสัญญาแล้วก็มามีทั้งตัวกฎหมายตัวมาตรการในของแต่ละประเทศสำหรับประเทศไทยนะคะก็มามีการยกร่างกฎหมายใช่ไหมคะใน
ค่ะ
เรามีรณรงค์เคลื่อนไหวจนได้รัฐธรรมนูญ 40
ซึ่งนอกจากเราให้สัตยาบันกับปฏิญญาสากลแล้วเราก็ยังมาออกกฎหมายเฉพาะของเราเองหลังจาก
คือช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่มีการขึ้น
ค่ะ ค่ะ
2538 เนี่ย
ค่ะ
ผู้หญิงไทยเนี่ยไปประชุม
ค่ะ
พี่คุณหญิงสุมตามาสดิตเนี่ยเป็นประธานการประชุม
ค่ะ
ที่เป็นเวทีระดับโลกนะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็หลังจากการประชุมเนี่ยมีการเคลื่อนไหวเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องความเสมอภาคใช่ไหมคะรัฐธรรมนูญที่ดีเนี่ยต้องมีผู้หญิงร่วมร่างอะไรประมาณนี้ถัดมาก็การกระบวนการต่อสู้ก็มีมาเรื่อยๆจนถึงปี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
2542 นะคะ เราก็ใช้โอกาสในช่วง รณรงค์จนท้ายที่สุดเนี่ยนะคะฝ่ายรัฐบาลก็มีมติครม. 29 มิถุนายน 42 ประกาศให้มีมาตรการยุติความรุนแรงให้มีหน่วยที่ดูแลบริการในโรงพยาบาลเราจะเรียกว่า One Stop Crisis Center หรือว่า OSCC นะคะตั้งแต่ปี
อืมค่ะ ค่ะ
2542 แล้วก็มีมาตรการต่างๆให้มี
ค่ะ
ตั้งแต่เรื่อง โรงพยาบาลที่เป็นเรื่องของยุติความรุนแรงใช่ไหมคะแล้วก็มีการ ทุกกระทรวงทบวงกรมเนี่ยจะต้องมายกร่างแผนมาตรการที่จะยุติความรุนแรงนะคะทีนี้เมื่อมีมาตรการแล้วเนี่ยก็นำไปสู่ความพยายามที่จะมีกฎหมายเฉพาะนะคะเราก็มีกฎหมายต่อมาก็มีทั้ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กฎหมายความแรงในครอบครัว แต่สิ่งที่อยากจะบอกเพิ่มเติมก็คือว่าในกฎหมายของประเทศไทยอะค่ะ
ค่ะ
เวลาที่สังคมโลกหรือวัติญญาเขาเขียนเนี่ยเขาจะเขียนค่อนข้างกว้างมากนะคะไปดูที่ปฏิญญาสากลว่าด้วยการขจัดความแรงที่กำหนดไว้เนี่ยนะคะเขาเขียนว่าความแรงต่อสตรีหมายถึงการกระทำใดๆที่เป็นความรุนแรงทางเพศ
ค่ะ
ซึ่งอาจเป็นผลหรืออาจจะเป็นผลให้เกิดการทำร้ายร่างกายทางเพศหรือทางจิตใจเป็นผลให้เกิดความทุกข์ทรมานแก่สตรีรวมทั้งการขู่เข็ญคุกคามกีดกันเสรีภาพ ทั้งในพื้นที่สาธารณะและชีวิตส่วนตัว
อาโอเคกว้างมากเลยนะคะ
อันนี้ก็คือตัวนิยามใหญ่กว้างมากนะคะแต่ประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
เหมือนกับซอยเป็นกฎหมายลูกเฉพาะอะค่ะ
ค่ะคราวนี้ทำไมของเราถึงไปใส่เด็กด้วยอะคะ
ตัว 25 พฤศจิกาที่เป็นวันรณรงค์สากลเนี่ยนะคะเขาเป็นผู้หญิงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ประเทศไทยเนื่องจากว่ารัฐมนตรีหรือว่ารัฐบาลเนี่ยชอบแถม
ค่ะ
อันนี้ต้องบอกว่าชอบแถมก็มีเรื่องเด็กเข้ามา
แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ
ก็คือผู้หญิงเนี่ยก็มีตั้งแต่ก็คิดง่ายๆคิดบวกตามเขาก็ได้ว่าผู้หญิงเนี่ยก็ต้องเป็นแต่เด็กไปเป็นคนโตไปเป็นผู้สูงอายุ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
อ๋องั้นก็ถือว่าครอบคลุมนะคะครอบคลุมตั้งแต่
คือส่วนหนึ่งเนี่ยกระทรวงพม.เป็นกระทรวงที่ดูแลเรื่องสตรีใช่ไหมคะเขาดูแลเรื่องเด็กเรื่องผู้สูงอายุเนี่ยก็เลย
ค่ะ ค่ะ
ใส่ไปทั้งหมดเลย
ก็ถือว่า
แล้วที่สำคัญประเทศไทยเนี่ยนะคะไปโฆษณาจำได้เลยไปประชุมเมื่อปี 43 ที่ UN เนี่ยนะคะประเทศไทยไปประกาศว่าเราประกาศให้ทั้งเดือนเป็นเดือนรณรงค์ยุติความรุนแรง
ค่ะ ก็คือเดือนพฤศจิกา
ใช่ค่ะแต่ต่างประเทศเขากำหนดเดือนต่างประเทศเนี่ยคือวันเดียว 25 พฤศจิกา
25แต่ของเราทั้งเดือน
เขาทำเนี่ยเขาทำได้จริง
ค่ะ
ค่ะ
แต่ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องดูกันต่อไปนะคะเพราะว่าหลายปีมาแล้วที่เรา มีกฎหมายฉบับนี้เพื่อให้ทุกคนเห็นความสำคัญว่าเราจะต้องร่วมกันยุติความรุนแรงในเด็กและสตรีนะคะแล้วจะเป็นจริงได้อย่างไรเมื่อกี้เราคุยกันว่าด้วยเรื่องของกฎหมายที่ออกมาแล้วนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ออกมาหลายปีแล้วไม่ทราบว่ามีการบังคับใช้ไปยังไงแล้วก็มีปัญหาในการบังคับใช้ไหมคะ
พูดถึงในส่วนของพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวค่ะ กฎหมายตัวนี้เป็นกฎหมาย ที่ใช้มาตั้งแต่ปี 2505 ออกมาช่วง 50 ปลายๆนะคะ ตรงนี้ในการบังคับใช้อยู่ที่
ปี 50 นะออกมาปี 2550
ครับไม่ใช่ครับ คือกฎหมายเนี่ยเมื่อออกมาแล้วเนี่ยกว่าจะใช้ได้เนี่ยก็คือมันมี
ค่ะ อ๋อ
รอประกาศในราชกิจจานุเบกษาก็คือทำความเข้าใจกับเจ้าหน้าที่ผู้คนนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของการทำงานก็ ในส่วนของจะมีเรื่องพนักงานเจ้าหน้าที่มีเรื่องศูนย์ปฏิบัติการอยู่ตามจังหวัดต่างๆนะคะซึ่งตรงเนี้ย
ค่ะ
ในการทำงานกว่าจะได้พนักงานเจ้าที่เนี่ยก็เป็นปัญหาและเมื่อมีกฎหมายเกิดขึ้นเนี่ยนะคะเวลาที่ผู้หญิงถูกทำร้ายจากสามีนะคะจะไปแจ้งความทีเนี่ยเนื่องจากทัศนคติของ มันมาบ่มเพาะมาตั้งแต่ไฟในอย่านำออกไฟนอกอย่านำเข้าแล้วเรื่องผัวเมียเนี่ยนะคะทุกคนก็คิดว่าเรื่องผัวเมียอย่าไปยุ่งเช่นเดียวกันตำรวจก็มีเช่นเดียวกันถึงตำรวจก็มีประกาศว่าถ้าหากว่าการที่สามีเนี่ย
ค่ะ
คือทำร้ายซึ่งเป็นการสั่งสอนเนี่ย
ค่ะ
ดูเหมือนว่าไม่เป็นอะไรซึ่งเราก็มีการออกมาทักท้วงว่าการที่สามีคือมันไม่มีใครที่จะมีสิทธิ์ทำร้ายใครไม่ว่าพ่อทำร้ายลูกหรือว่าแม่ทำร้ายลูกอันเนี้ยมันเป็นความรุนแรง
ข้างบ้านก็ไม่อยากเข้าไปยุ่ง
ใช่ค่ะในส่วนของกฎหมายเมื่อกี้ที่อาจารย์ถามเนี่ยนะคะเป็นเรื่องของการบังคับใช้เนี่ยในช่วงแรกๆทำได้จำกัด
ค่ะ
เพราะส่วนหนึ่งทุกคนก็จะบอกว่าเนี่ยเรื่องจดหมายเป็นเรื่องให้ยอมความได้ต้องรีบไปแจ้งความ
ค่ะ
เมื่อมีการแจ้งความแล้วเนี่ยถ้าเป็นการทำร้ายร่างกายก็ต้องส่งไปตรวจร่างกายก่อน
ไก่เกลี่ย ค่ะ
คือในส่วนของการไกล่เกลี่ยในขั้นตอนเนี่ย กฎหมายเนี่ยให้ยอมความได้
อ๋อค่ะ
แต่ว่าในหลักกฎหมายเนี่ยเขียนไว้ว่าให้มีการตั้งผู้ที่ทั้งสองฝ่ายให้ความเคารพ นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อไกล่เกลี่ยหรือว่ายอมกันแล้วเนี่ย มันต้องทำเป็นบันทึกข้อตกลงแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามนั้น
ค่ะ
เพราะส่วนใหญ่ก็เหมือนว่าเอาเมื่อมีการไปแจ้งความแล้วตำรวจเรียกไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
ฝ่ายสามีก็บอกว่าเอายอมขอโทษ
ค่ะ
แล้วก็จะทำ1 2 3 หรือบางโรงพักเนี่ยนะคะ
ค่ะ
โรงพักก็ไม่โรงพักคือในกฎหมายเขียนไว้ชัดเลยว่าไม่ว่าจะคดีจะดำเนินอยู่การอยู่ในชั้นพนักงานสอบสวนหรือศาลแล้วแต่กรณีที่จะทำความตกลงระหว่างผู้ถูกกระทำกับผู้กระทำเนี่ยนะคะให้มี
ค่ะ
เงื่อนไขเงื่อนเวลาเมื่อทำครบ ให้มาถอนคำร้องทุกข์
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าทำไม่ครบ
อืม
คดีเนี่ยดำเนินการไป ชั้นถึงชั้นใดเนี่ยให้ทำไปต่อ
ค่ะ
แต่บางแห่งเนี่ยก็คือ
โอ้
เท่าที่เห็นในช่วงต้นจะมีการเหมือนกับบันทึกยอมความ
อืม
แล้วก็ถอนคำร้องทุกข์
ส่วนใหญ่จะ
มีทั้งส่วนใหญ่จะมีทั้งไม่ลงประจำวันก็มีมาแล้วมาพบ แล้วก็เอากลับบ้านไปก่อน
ค่ะ
หรือบางแห่งเนี่ยนะคะช่วงต้นๆเนี่ยเวลาผู้หญิงไปแจ้งความก็จะเจอคำถามที่ว่าเมื่อไม่มีเลือดตกยางออก
ค่ะ
ก็ทำร้ายไม่มีเลือดตกยางออกอันเนี้ยเราก็จะพบผู้หญิงส่วนใหญ่มันก็จะพูดว่าเอ๊ะทำไมตำรวจไม่เข้าใจ
ค่ะ
ทำไมคนรักษากฎหมายไม่เข้าใจหรือบางทีเมื่อถูกทุบตีทำร้ายเนี่ย
ค่ะ
ผู้หญิงเนี่ยนะคะก็จะหอบลูกออกมา ส่วนมากจะหอบลูกออกมา ต่อมาเมื่อปี 53 นะคะก็จะมีพระราชบัญญัติ ศาลเยาวชนและวิธีพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัวค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ในหมวด 15 ที่พูดถึงว่าเมื่อเกิดความแรงในครอบครัวใช่ไหมคะผู้ถูกกระทำที่ ถูกกระทำด้วยถูกทำร้ายเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะไปยื่นคำร้องที่ศาลเยาวชนและครอบครัวในท้องที่ที่เป็นที่เกิดเหตุเนี่ยเพื่อให้ศาลมีคำสั่งที่จะ
ค่ะ
ให้ผู้กระทำเนี่ยนะคะไม่เข้าใกล้หรือว่าให้ผู้กระทำเข้ารับการ เยียวยาบำบัดประเภทนี้ค่ะแต่ว่าในช่วงต้นจะ
อืม
เป็นการรับรู้ทางกฎหมายที่น้อย
ค่ะ
แล้วก็พนักงานเจ้าที่ส่วนใหญ่เนี่ยบางทีก็ไม่มีความสามารถอันนี้ต้องบอกว่า ไม่มีความสามารถที่จะดำเนินการในการทำคำร้องยื่นไปที่ศาล
แล้วที่สำคัญเนี่ยก็คือความเข้าใจเรื่องของความรุนแรงเนี่ย ก็อาจจะไม่แน่ใจว่าอย่างไรถึงจะเรียกว่าความรุนแรง
คือกฎหมายเนี่ยเขียนว่าการกระทำที่ก่อให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจ
ค่ะ
หรือการกระทำที่อาจจะก่อให้เกิดอันตรายและแก่ร่างกายและจิตใจหรือ
ค่ะ
การบังคับครอบงำ ผิดทำนองคองธรรมนะคะไอ้คำว่าผิดทำนองคองธรรมนี่หมายถึงอะไร นะคะไปเจอที่จังหวัด
ค่ะ
ทางภาคเหนือนะคะสามีเนี่ยนะคะภรรยาเป็นคนรู้สึกจะเป็นช่างเย็บผ้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สามีมายืนชักว่าวให้ภรรยาดู
อืม
นะคะซึ่งตรงเนี้ยภรรยาก็โทรมาถามก็เลยบอกว่าการกระทำแบบเนี้ยมันก็เป็นการกระทำที่ผิดทำนองของธรรมการกระทำที่ไม่เหมาะสม ให้ไปแจ้งความนะคะ
อืม
ให้ไปยืนยันดำเนินคดีเพราะในเรื่องทางกฎหมายเนี่ยแม้จะมีโทษจำคุกแต่ว่าเจตนารมณ์ไม่ได้ประสงค์จะให้นำไป จับกุมคุมขังแต่ว่าประสงค์จะให้เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูเยียวยาให้
ค่ะ
ลดละเลิกพฤติกรรมที่อารมณ์เกรี้ยวกราดโมโหหรือว่ากระทำในทางที่ไม่เหมาะสม
คือมันมีประเด็นที่เคยเกิดขึ้นนะคะ เช่นสามีทำร้ายภรรยาอยู่เป็นเนืองนิดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรกับสามีได้เพราะว่าเจรจากันเรียบร้อยแต่ เรื่องลงเอยด้วยการ ที่ภรรยาเสียชีวิตนะคะ
คือในกรณีเราจะพบเสมอๆนะคะในช่วงหลังๆเนี่ย ถ้าหากหน่วยบริการไม่มีความเข้าใจ
ค่ะ
แล้วปล่อยให้ผู้หญิงเนี่ยไปต่อสู้โดยลำพัง มันจะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Battered Woman Syndrome หรือ Battered Wife Syndrome ก็คือวันสุดท้ายของการเกิดเหตุที่เลวร้ายก็คือมีการต่อสู้กัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่สามารถคืออีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่สามารถจะควบคุม อารมณ์ความรู้สึกได้
ค่ะ
แล้วการต่อสู้กันที่รุนแรงเนี่ยนะคะเราก็จะพบว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะล้มไปเจอมีดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งล้มไปเจอปืนนะคะมันก็มีอุบัติคือในกรณีปืนเราจะพบว่า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
สามีเป็นคนในเครื่องแบบ
ล้มไปเจอปืนล้มไปเจอมีด
ใช่ค่ะก็คือไม่ใช่อยู่ดีๆเขาล้มไปนะคะมีการต่อสู้กันพลวัน
มันเคยเกิดเหตุ ค่ะใช่ค่ะแล้วก็เสียชีวิต
แล้ว มีดเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเข้ามาคือความจริงมีดเขาก็อยู่ส่วนมีดปืนเขาก็อยู่ส่วนปืนแต่ว่าการต่อสู้เนี่ยมันทำให้ล้มไป
อ๋อค่ะ
แล้วมือเนี่ยนะคะต่างฝ่ายนะหรือที่ไปเจอเนี่ยคดีที่ใช้ปืนนะคะยิงกันตายเนี่ยส่วนใหญ่เราจะพบว่าผู้ กระทำเดิมเป็นสามีนะคะแต่ผู้ถูกกระทำเดิมก็เป็นภรรยาแต่สุดท้ายเนี่ยมันผันกลับ
ค่ะ
เพราะว่ามันจะเป็นการควบคุมที่ไม่อยู่ทั้งฝ่ายสามีภรรยาแล้วมันเป็นความรุนแรงที่เหตุต้องบอกว่าเหตุสุดวิสัยนะคะที่ไปเจอที่มูลนิธิไปให้ทนายไปดำเนินการก็จะเป็นกรณีที่ผู้หญิงเนี่ยต่อสู้กับแล้วก็มีอุบัติเหตุปืนลั่นเนี่ยสามีเสียชีวิต
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
นะคะซึ่งในร่างในไม่ใช่ในกฎหมายเนี่ยนะคะในส่วนที่เรามีปรากฏการณ์ข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ยอดีตนักกีฬา
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีหลายคนเลยเป็นข้าราชการก็มีนะคะมีช่วงหลังๆก็จะเห็นมีเรื่องของฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด ฆ่าอีกฝ่ายหนึ่งตามแต่กรณีแบบนี้ค่ะมันเป็นเรื่องการถูกกระทำซ้ำๆค่ะ
อืม ค่ะ โอ้ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เกิดขึ้นแค่ประเทศเรานะคะหลายประเทศต่างประเทศเกิดขึ้นเยอะมากแล้วก็นอกจากนี้เรากลับมาเรื่องของเด็กอีกนิดนึงนะคะเพราะว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยครอบคลุมไปถึง
ต่างประเทศก็มีค่ะ ค่ะ
ความรุนแรงที่เกิดขึ้นต่อเด็กซึ่งดูเหมือนว่าประเทศไทยเนี่ยจะเกิดขึ้นเยอะมากนอกจากในสตรีแล้วนะคะ
ค่ะ
เคสของน้องชมพู่ก็เป็นเคสหนึ่งที่พวกเราสงสัยกันว่าตกลงแล้วเราจะจับฆาตกรได้หรือไม่นะคะอันนี้ไม่ทราบว่าพี่โกคิดยังไง
ค่ะ คือในส่วนของการกระทำทารุณกรรมต่อเด็กนะคะในส่วนของเด็กเนี่ยถ้าเป็น
ค่ะ
ผู้กระทำเนี่ยเป็นบุคคลในครอบครัวไม่ว่าจะเป็น ญาติพี่น้อง
ค่ะ
หรือว่าพ่อแม่นะคะก็ทั้งกฎหมายคุ้มครองเด็กกับกฎหมายคุ้มครองผู้ถูกกระทำนะคะใช้ควบคู่กันแต่ว่าการทำร้ายเนี่ยทำถึงขั้นไหนทำร้ายแค่
ค่ะ
เลือดตกยางออกหรือทำร้ายสาหัสหรือถึงแก่ชีวิต
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าในส่วนที่เฉพาะเรื่องของการกระทำทารุณกรรมต่อเด็กอะค่ะก็เป็นเรื่องของการทำร้ายอาจจะเห็นในรูปแบบทารุณด้านจิตใจ
อืม
หรือว่าทำร้ายทางเพศแต่นี้ก็ต้องดูอะค่ะว่าเนื่องจากกฎหมายไทยอะค่ะ
ค่ะ
เขาจะดูผลของการกระทำ
ค่ะ
ว่าผลสัมฤทธิ์ของการกระทำเนี่ย เป็นอย่างไร
อืม ว่านำไปสู่
บาดเจ็บ หรืออะไรแต่ในส่วนของเด็กนะคะในส่วนของเด็กถ้าเด็กยังมีชีวิตการกระทำนั้นเห็นมีร่องรอยนะคะเด็กไปโรงเรียนคุณครูก็เห็นร่องรอยว่าเอ๊ะทำไมเด็กมีเหมือนกับรอยขีดข่วนหรือรอยช้ำนะคะก็อาจจะแจ้งพนักงานเจ้าที่คุ้มครองเด็กตามกฎหมายซึ่งในส่วนนี้พนักงานเจ้าที่คุ้มครองเด็กสามารถที่จะไปแยกเด็กออกมาจากพ่อแม่ผู้ปกครองเพื่อที่จะดูว่า
ค่ะ ค่ะ
ผู้ใดเป็นผู้กระทำหรือถ้า7วันเนี่ยยังไม่สามารถที่จะ ทราบชัดแล้วก็ขยายเวลาอีกนะคะตรงนี้ก็เป็นอำนาจของผู้ว่าราชการนะคะหรือถ้า30วันแล้วยังไม่ได้อีกเนี่ยนะก็กฎหมายก็ให้ขยายอีกก็คือในส่วนของปลัดกระทรวงนะคะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีโอกาสไปร่วมทำงานกรณีที่เด็กถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวนะคะแล้วก็ถูกกระทำทารุณกรรม
ค่ะ
ส่วนกรณีที่เด็กถูกกระทำจากบุคคลที่อยู่ใกล้ชิดหรือว่าเป็นเด็กนักเรียนเนี่ยนะคะถ้าหากว่า คือประเทศไทยเนี่ยรัฐบาลรณรงค์เรื่องยุติความรุนแรงต่อเด็กและสตรีนะคะเราก็พบว่าหลายจังหวัดเนี่ยนะคะครูก็ดีหรือว่าองค์อบจอบตหรือท่านนายกเทศมนตรีเนี่ยนะคะก็มีความเขาเรียกไวและตระหนักต่อปัญหานะคะก็มีการพูดคุยแล้วก็นำไปสู่การช่วยเหลือเด็ก
ค่ะ ตอนนี้คำว่าเด็กเนี่ยอายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
เด็กในแต่ละกฎหมายนี่มันจะต่างกันนะถ้ากฎหมาย
ค่ะ
เด็กเนี่ยก็คือ0ถึง18นะคะแต่ว่าในส่วนของบางกฎหมายก็บอก0ถึง
ค่ะ ค่ะ
15นะคะซึ่งแต่ในส่วนของสิ่งที่กฎหมายคุ้มครองเด็กเนี่ยก็0ถึงไม่เกิน 18ค่ะ
ไม่เกิน18ก็ถือว่าถ้า18ก็เลือกตั้งได้แล้วนะคะก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วฮะ
ค่ะ 18ก็จะเป็นผู้ใหญ่แล้วค่ะ
แต่ตรงนี้เราพบว่า มีทั้งเด็กชายและเด็กหญิง
ถูกต้องค่ะ
ตอนนี้เด็กชายเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีกรณีให้เราเห็นเยอะเท่าเด็กผู้หญิง
ที่มูลนิธิไปทำเนี่ยนะคะ เราก็ได้มีโอกาสช่วยทั้งเด็กหญิงเด็กชาย
ค่ะ
แล้วก็บุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ
อืม
นะคะเพราะต้องเรียนว่าผู้กระทำก็คือคนเพศชาย
ค่ะ
นะคะ
อ๋อค่ะ ตอนนี้ เพศชายส่วนใหญ่ก็ถูกล่วงละเมิดทางเพศอย่างนั้นใช่ไหมคะผู้หญิงก็ล่วงละเมิดทางเพศ
ก็คือในส่วนของเพศชายน้องที่เป็น นักเรียนที่ไปบวชเรียนภาคฤดูร้อน
ค่ะ
หรือไปเข้าค่าย หรือในกรณีที่เป็นเด็กที่ โรงเรียนที่เป็นโสตศึกษานะคะอันนี้ก็คือเราพูดถึงเด็กปกติที่อยู่ในระบบ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เขาเรียกการศึกษาพื้นฐานแต่เรายังไม่พูดถึงเด็กที่อยู่ใน สถานศึกษาพิเศษที่เขาถูกกระทำอันนี้เราจะเห็นว่าระบบของประเทศไทยหรือระเบียบของประเทศไทยเนี่ยแม้จะใช้กฎหมายปวิอาญาเรื่องสอบเด็กทำงานแต่สิ่งที่ยังขาดก็คือเรื่องล่าม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นเด็ก ที่เป็นคนหูหนวก หรือคนที่ตาบอดก็ต้องมีล่ามภาษามือหรือล่ามที่อ่านภาษาเพื่อที่จะสื่อสาร
ด้วยความที่เขาเป็นกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ
ใช่ค่ะ
ทำให้ไม่สามารถที่จะสื่อสารโดยปกติได้ตรงนี้ก็เป็นเหตุให้เขาถูกรังแกได้เยอะขึ้น
ค่ะ ก็เป็นคือเนื่องจากเขาถูกกระทำเนี่ยเขาถูกคือ ด้วยสภาพทางกายภาพ
ค่ะ
ก็ทำให้เขา ไม่สามารถที่จะบอกใครได้หรือเขาจะเขียนสื่อสารเนี่ยคนที่อ่านสารของเขาเนี่ยก็ไม่เข้าใจ
ยิ่งเป็นเด็กผู้หญิงด้วยเนี่ยนะคะมันก็มีผลเสียในอนาคต
ถูกต้องค่ะ
สำหรับในบางกรณีเนี่ยที่ฉันเคยพบเนี่ยเด็กบางคนตั้งครรภ์ขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว แล้วก็เป็นเรื่องที่เราต้องไปแก้ปัญหาในอนาคตนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถือว่าประเทศไทยเนี่ยประสบ อย่างน้อยเนี่ยจะสำเร็จไหมเนี่ย ให้พี่ตัดสินว่าประเทศไทยประสบความสำเร็จไหมหลังจากที่มีกฎหมายฉบับนี้ออกมาเป็นเวลา10 กว่าปีเนี่ยฮะ
คือในกฎหมายอะค่ะเขาเขียนไว้ก็ค่อนข้างดีนะเมื่อมีการสอบปากคำผู้ถูกกระทำใช่ไหมคะพนักงานเจ้าหน้าที่จะเห็นว่าอาจจะมีการก่อให้เกิดความรุนแรงพนักงานเจ้าหน้าที่สามารถออกคำสั่งห้ามเข้าใกล้ให้ผู้กระทำเข้ารับการบำบัดรักษาหรืออะไรอย่างหนึ่งอย่างใดตามความเหมาะสมเนี่ยแต่ส่วนใหญ่เราพบว่าผู้กระทำเนี่ยเนื่องจากว่าผู้ถูกกระทำบางทีไป
ค่ะ ค่ะ
คือเนื่องจากตำรวจอะค่ะ ไม่ เวลารับแจ้งความไม่มีการสอบปากคำมีการลงเล็กคดี
ค่ะ
การดำเนินคดีต้องบอกว่าทางตรงแบบนี้มันไปได้ยาก
ค่ะ
พอจะไปที่ศาลศาลอาจจะมีคำสั่งแล้วเนี่ยนะคะให้ปฏิบัติแต่ว่าขาดการดูแลควบคุมวิธีการนะคะเราอาจจะต้องมีเขาเรียกมาตรการในการเขาเรียกว่ากระบวนการยุติธรรมที่มีมุมมองเพศสถานะ
ค่ะ อืม
คำนึงถึงเพศสถานะ
โอ้มันยากนะคะที่จะเข้าใจตรงนี้
หรือจะเรียกเป็นอะไรคำรวมๆว่ายังไงเนี่ยคือช่วงเนี้ยคือต้องใช้คำว่าเพศสถานะในกระบวนการยุติธรรม
เพศสถานะ พี่ช่วยอธิบายมันเป็นยังไงคะยกตัวอย่างง่ายๆ
คือในส่วนของการเราจะเห็นว่ากฎหมายเนี่ยนะคะกฎหมายไม่ได้ระบุเพศ แต่เนื่องจากสังคมวัฒนธรรม
อืมค่ะ
เราจะพบว่าผู้ชายก็ถูกเลี้ยงดูมาแบบผู้ชาย
ค่ะ
ผู้หญิงอาจจะถูกเลี้ยงดูแบบ double
ค่ะ
แล้วเวลาผู้ชายจะสอบถาม อาจารย์ ถ้าเราถูกผู้ชายข่มขืนมาใช่ไหมเราไปแจ้งความ แค่ถามองค์ประกอบว่าเนี่ยใช้อวัยวะเพศล่วงล้ำไปเนี่ยถามตรงๆอย่างเงี้ยนะคะความเป็นหญิงความเป็นชายเนี่ยนะคะ พ่อแม่ก็ไม่เคยบอกเคยสอนว่าผู้หญิงเนี่ยสามารถพูดเรื่องเพศต่อหน้าผู้ชายได้อันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่คนทำงาน นะคะ ต้องคำนึงถึงไม่ว่าคนทำงานคนนั้นควรจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ซึ่ง
โดยหลักเนี่ยความละเอียดอ่อนแห่งเพศอะค่ะแล้วมันมีวัฒนธรรมภาคอีกคนเพศนี้พูดแบบนี้คนเพศนี้พูดแบบนั้น
คือบางที่พูดอย่างนี้
นะคะ
ถือว่าไม่สุภาพนะคะพูดไม่ได้เลยซึ่งเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราถูกละเมิดนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
เรื่องนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากแล้วก็ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ก็เป็นช่วงของเดือนแห่งการยุติความรุนแรงในเด็กและสตรีซึ่งพวกเราเห็นว่าถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะคะมีอะไรที่ พี่อยากจะส่งท้ายในเรื่องของกฎหมายฉบับนี้ไหมคะ
ในส่วนกฎหมายอันนี้ยกเฉพาะกฎหมายคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวนะคะ
ค่ะ
เราเห็นความร้ายแรงของการที่ ทุกภาคส่วนเนี่ยหรือว่าบางภาคส่วนไม่ดูแลไม่ช่วยเหลือ บอกว่าเดี๋ยว
ค่ะ
ยังไม่มีเลือดตกยางออกเลยกลับไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เท่ากับว่าเราส่งกลับเข้าไปให้เขาทำความรุนแรงกันเพิ่มนะคะ
ค่ะ
เราก็ไม่อยากจะให้เขาเกิดความสูญเสีย เราไม่อยากให้คนในครอบครัวเนี่ยเขาตายก่อนวัย นะคะอยากจะให้ตายโดยปกติ แล้วก็ตายด้วยความรักไม่ใช่ว่าด่ากันนะคะเสร็จแล้วก็นอกจากทะเลาะกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้นะคะในโซเชียลก็จะเห็นว่าบางคนเนี่ยนะคะออกมาไลฟ์สด
ค่ะ
ออกมาจัดแถลงข่าว ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อบุคคลในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นคุณสามีคุณภรรยา หรือถ้ามีบุตรอยู่ด้วยเนี่ยในหลักกฎหมายนะคะถ้ามีเด็กเนี่ยเราจะต้องคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของเด็ก คนที่เป็นพ่อเป็นแม่นะคะ หรือคนที่มาอยู่กันเป็นคู่เนี่ยไม่ว่าเพศใดก็ตามนะคะ อยากจะให้เขา ฉุกคิดสักนิดหนึ่งเนี่ยความรุนแรงเนี่ยเราสามารถยุติได้
ค่ะ
นะคะ
ก็ต้องถือว่าความรุนแรงเนี่ยยุติได้นะคะแล้วก็ยุติตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคะ